Kawasaki versys650 รถปี 15.16 นะฮะ คันนี้สะอาดสะอ้าน crash bar SRC นะครับผม ป้ายทะเบียนเลขสวยนะ 818 กล่องหลังก็จะเป็นชาร์ก 42 ลิตร แจ๋ว สวัสดีครับ พบกับร้านARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้ทางร้านเราจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า Kawasaki versys650 รถปี 15.16 นะฮะ ราคาดีด้วยตอนนี้บอกให้และคันนี้สะอาดสะอ้าน แต่ง touring มาทั้งคัน โอ้โหขาดอย่างเดียวเลย ขออนุญาตขาดกระเป๋าข้างคู่เดียวไม่งั้นก็ touring ชุดใหญ่เลยนะ แล้วมาดูกันเลยครับว่าคันนี้ของแต่งมีอะไรบ้างนะครับผมของแต่งที่เห็นพามิติรถดูดีเลยนะครับ ก็เป็น crash bar นะครับ ตัวนี้เป็น crash bar ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่นี้ตั้งแต่บนไปล่างเลย crash bar SRC นะครับผมใหญ่มานี่เลยสวย กาดหม้อน้ำนะฮะยางหน้าหลังยังเยอะอยู่นะฮะซีลเซิร์ไม่รั่วไม่ซึมนะครับผมไฟหน้านี้ใส่กิ้งเลยอะกาดแฮนด์ตัวต่อชิวนะฮะโอ้โหหล่อ กาดเครื่องต่างๆนี่พักเท้าแต่งนะครับผม สีสวยสีเลี่ยมแป๊ดเลยอะ ชิ้นดงชิ้นดำสีถังสวยการดีดหลังนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น rack ท้ายคู่หนึ่งนะครับท่านที่ใส่กระเป๋าผ้านะผ้าได้ไม่ห้อยลงไปโดนล้อโดนอะไรยางหน้าหลังที่ผมบอกอย่างเยอะเลยนะเป็นไง ต่อมาเป็นป้ายทะเบียนนะครับผมเลขสวยนะ 818 กล่องหลังก็จะเป็นชาร์ก 42 ลิตรแหมสะอาดสะอ้านชาร์กเขาปลดไวอยู่แล้วด้วย มาดูช่วงบนกันบ้างนะครับผมเบาะสวยไม่ฉีกไม่ขาดนะครับถังน้ำมันสวยปิ๊งเลยใสสะอาดเลยถังน้ำมันกุญแจนี่มี 2 ดอกนะครับ 2 ชุดนะครับผมหล่อจริงๆคันนี้ ดูเลขไมล์คันนี้กันเลยนะครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 26,000 แต่รถ service เรียบร้อยน้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่และระบบความร้อนเรียบร้อยระบบเบรกเรียบร้อยหูยพร้อมเดินทางกันเลยทีเดียวเชียวขออนุญาตการสตาร์ทเลยฮะ ไม่ต้องห่วงคันนี้เป็นท่อเดิมให้สั่นอีกแล้วสั่นอีกแล้วอันนี้สั่นที่จับโทรศัพท์ เงียบกริบ เป็นไงเครื่องเงียบกริบ แจ๋ว มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยนะครับผม แม่ พร้อมลุยจริงๆสปอตไลท์หนึ่งคู่ของเรา สวยนะ ไฟหน้านี่ใส่กิ้งเลยอ่ะ นี่เปิดไฟฉุกเฉินอยู่ใช่ไหมครับ ซ้ายขวา สูงต่ำซ้ายขวา ไฟเบรก โอเค ที่จับโทรศัพท์มันนี้กองแก๊งเลยเอาเป็นว่าไม่มีที่จับโทรศัพท์แล้วกัน ให้อย่างเดียวเลยให้เสียงดังอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ผมจับทีเดียวโยกเลยแล้วเดี๋ยวโทรศัพท์ท่านจะหล่นนะบ้า <laughs> เบิ้ลให้ฟังอีกที ขออนุญาตดับเครื่อง จัดไปฮะสำหรับเจ้า Kawasaki versys650 รถปี 15.16 คันนี้นะครับผม ดาวน์เพียง 7,000 บาท ผ่อนแค่ 3,060 งวดเท่านั้นนะครับผม หรือจะเป็นราคาเงินสดนะฮะ เงินสดอยู่ที่ 19,000 บาท ราคาเงินสดถูกกว่าแน่นอนนะครับผม สงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ 089-121-8309 หรือจะมาดูตัวจริงก็ได้นะครับ รถอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดสามบรรท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไลน์แอด @ARM UTCC อย่าลืมใส่แอดนำหน้านะครับ หรือจะดูสต็อกในร้านนะครับผมเพียงเข้าในไลน์แอดและกดที่หน้าโปรไฟล์ก็จะมีสต็อกให้เห็นแล้วตอนนี้มีอะไรบ้างนะฮะขอข้อมูลเพิ่มเติมจากแอดมินได้เลยนะครับผม และถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ